ลูกสาวบุญธรรมแตงโมนิดา ถือเป็นนักแสดงสาวสวยที่มากความสามารถสำหรับแตงโมพัชรวีรพงศ์ที่ถึงแม้ก่อนหน้านี้ชีวิตของเธอจะโดนดราม่าอย่างหนัก แต่ก็สามารถผ่านมาได้อย่างดี เพราะว่าทุกอย่างและกำลังใจจากคนรอบข้างที่ทำให้เธอมีทุกอย่างและใช้ชีวิตได้มาจนถึงวันนี้ ล่าสุดสาวแตงโมก็ได้เผยภาพของลูกสาวบุญธรรมน้องอีสเตอร์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความในภูมิใจในตัวลูกสาวว่า Easter in your area ขอบคุณพี่ผักกาดสำหรับรัดเกล้าแสนปราณีเติมเต็มความฝันให้ลูกสาวได้เป็นพี่ลิซ่าสมใจอีสเตอร์ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ลูกสาวมีวันนี้ก็ใกล้จะห้าขวบแล้ว เป็นปกติของคนเป็นแม่และมีที่เคยคิดสงสัยเล่นๆว่าในอนาคตลูกเราจะโตไปเป็นใครในสังคมนะ ถ้าสามขวบก็มีโอกาสได้ไปทดสอบ ดี เอ็น เอ จากลายนิ้วมือ ของลูกที่เป็น My ดี เอ็น เอ Thailand ผู้เชี่ยวชาญบอกเราว่าสรุปอีสเตอร์เป็นเด็กแบบ Bodily Kinesthetic Intelligence แถมยังเป็นนักเรียนแบบอัจฉริยะอีกด้วย แล้วก็นั่นแหละค่ะ น้องอีสเตอร์เติบโตในกองถ่ายทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้าอีสเตอร์เห็นมาหมดแล้ว วันนี้เลยตั้งใจว่าจะเซตฉากให้อีสเตอร์ถ่ายแบบและได้รับค่าตอบแทนในการรับผิดชอบงาน เป็นเงิน สองร้อย บาท วงเล็บแอบฝึกงานให้ลูก อีสเตอร์ถ่ายออกมาได้ดีเกินคาดเลย เฮ้ย นางเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละ inner ท่วงท่าสายตาความคล่องแคล่วมาเต็มมากลูก โอเค มีเห็นแล้วอีสเตอร์ไปให้สุดนะลูกนะ พัฒนาการตัวเองไปเรื่อยๆ ทุกคนในครอบครัวของหนู พร้อมผลักดันและเป็นทับหลังให้หนูเสมอ เมื่อวันที่หนูรู้ว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่ด้านดีเท่านั้น หนูจะล้มลงบนฟูกนิ่มๆ จากความรักของแม่และมีเอง ขอบพระคุณสำหรับของขวัญที่มีค่าแบบไม่สามารถตีราคาได้ น้องอีสเตอร์ยิ่งโตยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆจริงๆเลยล่ะค่ะ